ถึงบางพูดพูดดีเป็นศีรษะมีโคสรักถ้อยอร่อยจิตแม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา สวัสดีค่ะพบกับครูอีกแล้วนะคะนักเรียนทุกคนสบายดีกันหรือเปล่าคะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องมารยาทในการพูดนะคะการพูดเนี่ยสำคัญกับชีวิตประจำวันเรามาก พูดยังไงให้ดีให้สุภาพให้มีมารยาทเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนว่ามารยาทในการพูดคืออะไรเราต้องรู้ก่อนว่ามารยาทคืออะไรมารยาทก็คือกิริยาพฤติกรรมที่เรียบร้อยสุภาพถูกกาลเทศะคำนี้มีประเด็นกาลเทศะกาลแปลว่าเวลาเทศะแปลว่าสถานที่ดังนั้นเรามีกริยามารยาทที่เรียบร้อยสุภาพอย่างเดียวไม่ได้แต่เราจะต้องแสดงออกพฤติกรรมของเราเนี่ยให้ถูกต้องเกี่ยวกับเวลาและสถานที่ด้วยเวลาเราจะแสดงออกเวลาเราจะพูดเวลาเราจะฟังอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องดูว่าเอ้ยมันเวลาอะไรมันเหมาะสม หรือเปล่า สมมุติเราชอบฟังเพลงแรปโยและชอบฟังเพลงแรกแต่ว่าเราไปวัดกับแม่ในขณะสวดนะโมตัสสะภะคะวะโตเราก็เปิดเพลงแรปดังลั่นวันเลยอันนี้เรียกว่าไม่รู้กาลเทศะคือไม่รู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไรหรือสักถามที่ไหนควรทำอะไรได้นะเราจะฟังหรือเราจะพูดเราจำเป็นจะต้องรู้จักกาลเทศะและมีมารยาทนั้นเองได้ใจความหรือยังพอจับใจความได้ ว่ามารยาทหมายถึงอะไรงงไหมไม่งงนะอีกรอบนึง มารยาทก็คือกริยาพฤติกรรมที่เรียบร้อยสุภาพถูกกาลเทศะไม่ยากเนาะผ่านไหมผ่านนะ ต่อไปเรามาดูประเด็นของการพูดมันมีวิธีการอย่างไรมันมีลักษณะอย่างไรแล้วมาดูนะลูกการพูดคือการส่งสารทั้งวจนะภาษาและอวจนภาษาวจนะภาษาคือการสื่อสารผ่านถ้อยคำข้อความเนี่ยที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยใช้ทั้งวจนะภาษาและอวจนภาษาถูกมะการที่คุณพูดเฉยๆอย่างเนี้ยใช้เวลาภาษา แต่เมื่อไรก็ตามที่บอกว่าคู่มีบ้านหลังและมีการใช้มือสื่อสารใช้อวัจนะภาษาด้วยใช้นิ้วขึ้นมาแล้วก็ทำหน้าถามอื่นๆนี้ก็คือการที่ผมใช้เอามาวัจนะภาษาเหมือนกันนะน้ำเสียงที่แข็งกร้าวเนี่ยมันคืออวัจนะภาษาอย่าง หนึ่ง ดังนั้นการส่งสาระแบบวจนะภาษาและเอาอวจนะภาษามันก็คือการพูดนั่นแหละท่านประเด็นแรกก็ไปการพูดต้องสามารถสรุปปัจจัยความสำคัญได้การพูดเนี่ยเราจะต้องมีใจคอความสำคัญของเราลูกนะเราก็ต้องมีใจความสำคัญยนะผู้พูดะจะต้องสามารถสรุปใจความสำคัญได้ว่าใจความมสำคัญของงอเนื้อหาที่เราจะพูดมันคืออะไรถ้าเรายังไม่เข้าใจในสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยผู้ฟังจะเข้าใจไม่เข้าใจหรอกในเมื่อผู้พูดยังไม่เข้าใจเลยผู้ฟังจะเข้าใจได้ยังไงดังนั้นจะพูดอะไรเราจะต้องสรุปใจคันและจะต้องเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะพูดนะลูกผ่านประเด็นต่อไป การพูดต้องสามารถแสดงความคิดเห็นได้อาการพูดเนี่ยไม่ว่าหนูจะไปเติบโตในที่ไหนก็ตามในโรงเรียนในห้องเรียนเนาะหรือว่าไปทำงานแล้วทำงานแล้วใช้ชีวิตในการทำงานแล้วเนี่ยเราต้องใช้ภาษาในการแสดงความคิดเห็นการพูดเราต้องสามารถแสดงความคิดเห็นของเราไปได้บ้างให้เราเห็นด้วยเพราะอะไรร้านไม่เห็นด้วยเพราะอะไรทุกครั้งที่เราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเราต้องมีอะไรสนับสนุนแล้วก็มีอะไรสนับสนุนลูกเราต้องมีเหตุผลสนับสนุนนี่แหละคือการพูดที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ไม่ยากเนาะดังนั้นประเด็นนี้ผ่านไป วิธีการเตรียมตัวพูดเรามีการเตรียมตัวพูดอย่างไรดังนี้เลยลูกหนึ่งศึกษาผู้ฟังหรือกลุ่มเป้าหมายเราต้องรู้ว่าผู้ฟังของเราคือค่ายกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องพูดให้ฟังเนี่ยคือใครถ้าเรารู้กลุ่มผู้ฟังปุ๊บ เราจะนึกเรื่องออกว่าอ๋อเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยเหมาะกับกลุ่มผู้ฟังนี้หรือว่าไม่เหมาะอันนี้คือการศึกษาผู้ฟังนะสองเตรียมร่างกายและจิตให้พร้อมแล้วเราจะไปพูดที่ไหนต้องมีความพร้อมและลูกเพราะฉะนั้นต้องเตรียมทั้งร่างกายและจิตใจ สามารถเตรียมเนื้อหาที่จะพูดอันนี้ชัดเจนไม่รู้จะพูดอะไรไม่ต้องพูดถ้าจะพูดต้องมีเนื้อหาไปนะฮะต่อไปเตรียมสื่อประกอบทำไมต้องเตรียมสื่อประกอบเพราะบางทีคำพูดของเรามันไม่เคลียร์แล้วก็มีสื่อไปด้วยเพราะว่ามีภาพถ่ายอมานเป็นอย่างนี้นี่เองเห็นว่ามันทำให้สิ่งที่เราพูดเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นหนอและข้อหาฝึกฝนฝึกซ้อมเตรียมให้พร้อมซ้อมให้หนักนี่คือการพูดอาจารย์ครูสอนมานะเตรียมให้ประพร้อมมาซ้อมให้หนักและสุดท้ายพูดด้วยความแต่มั่นใจอะพูดด้วยความมั่นใจนะนี่คือหลักหัวข้อของการเตรียมตัวพูดหนูเตรียมตัวพูดะทั้งหก ข้อ มารยาทการพูดควบคุมจะพูดสองประเด็นก็คือมารยาทการพูดระหว่างบุคคลกลับมารยาทการพูดในที่สาธารณะการพูดระหว่างบุคคลก็คือการพูดระหว่างคนสองคนเธอกับฉันฉันกับเธอส่วนการพูดในที่สาธารณะก็คือการพูดให้คนหลายๆคนฝันนั่นเองเรามาเริ่มที่ละประเด็น ไปเลยนะอย่างรวดเร็วนะหนึ่งเรื่องที่พูดควรเป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายมีความสนใจร่วมกันเพราะมันจะทำให้เนื้อหาแล้วก็การพูดเนี่ยลื่นไหลเข้าที่สองไม่พูดเรื่องของตนเองมากจนเกินไปเพราะว่าการพูดเรื่องของตัวเองเนี่ยผู้ฟังอาจจะแบบโอ้ยโมจังเลยไม่อยากฟังนะข้อที่สามควรฟังในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดอันนี้สำคัญเวลาเขาพูดแล้วต้องฟังเพราะว่าเขาเวลาเราพูดเราก็อยากให้ผู้ฟังเนี่ยฟังเราเหมือนกันดังหน้าเราควรฟังในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดอันนี้สำคัญเวลาเขาพูดแล้วต้องฟังเพราะว่าเขาเวลาเราพูดเราก็อยากให้ผู้ฟังเนี่ยฟังเราเหมือนกันดังหน้าเราควรฟังในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดต่อมา แอล ซี ไม่สอดแทรกเมื่อพูดยังพูดไม่จบถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรเราควรจะถามหลังจากที่ผู้พูดพูดจบแล้วข้อหาพูดตระงอประเด็นออกนอกเรื่องบ้างพอผ่อนคลายอารมณ์เวลาพูดกันไปแล้วควรจะพูดแบบตรงประเด็นแต่เราควรออกนอกเรื่องบ้างนิดหน่อยชวนคุยนู่นนี่สิบ้างค่ะเพื่อไม่ให้บรรยากาศมันเครียดนั่นเองและหกเคารพความคิดเก่งของผู้อื่นอันนี้สำคัญมากๆเวลาเราพูดเวลาเราฟังเนี่ยเราควรจะต้องเคารพเป่าสิบเขานะเคารพกับเพจด้วยเนี่ยคนละเรื่องแล้วเคารพความคิดเขาแต่เราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เราต้องเคารพซึ่งกันและกันเพราะว่าเราเรียนเรื่องอะไรเราเรียนเรื่องมารยาทการพูดเราจำเป็นจะต้องมีมารยาท มารยาทการพูดในที่สาธารณะขณะมีอะไรบ้างแต่ในกายให้สุภาพเรียบร้อยอันนี้สำคัญมากการแต่งกายเนี่ยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเราได้ดังนั้นเวลาเราจะไปพูดที่ไหนก็ตามเราควรต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยข้อสองมาถึงสถานที่พูดให้ตรงเวลาทำไมต้องมาให้ตรงเวลาหรือมาก่อนเวลาก็ได้เพื่อมาเช็คอุปกรณ์บางทีต้องใช้หมายบางทีต้องใช้คอมเพื่อเตรียมนู่นนี่นั่นป้องกันความผิดพลาดนั้นเองคอก่อนพูดควรแสดงความเคารพต่อผู้เดียวนั้นก็คือการทักทายและการไหวอ่าวผ่านไปแล้วสามขอป้ายข้อสี่ไม่แสดงกิริยาอาการอันไม่สมควรต่อหน้าผู้ฟัง หรือต่อหน้าที่ประชุมเช่นเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อะอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้เพราะกิริยาอันนี้เนี่ยเป็นกิริยาที่ไม่สมควรดังนั้นเราต้องอยู่ในกิริยาอาการที่สำรวมสุภาพตลอดเวลาข้อหาใช้คำว่าผู้ที่ให้เกียรติเราควรจะพูดเนี่ยให้เกียรติผู้ฟังไม่ควรไปดูถูกเขาไม่ควรไปว่าเขาเพราะว่าผู้ฟังทุกคนอยากได้ยินคำพูดที่ดีทั้งสิ้นนอและถ้าพอสุดท้ายไม่ควรพูดพาดพิงถึงเรื่องส่วนตัวของบุคคลอื่นในที่ประชุมสมมุติเราพูดอยู่แต่เราไม่รู้จะพูดยังไงละแล้วอยากจะออกนอกเรื่องบ้างเราเลยไปเอาเรื่องคนอื่นมาพูด วินิตเนี่ยไปซื้อหวยมาไม่ถูกหวยกินอันเนี้ยเป็นเรื่องส่วนตัวนะบางคนเนี่ยมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากเลยถูกหวยกินเนี่ยนะเราไม่ควรเอาเรื่องส่วนของคนอื่นมาพูดนั่นเองกับลงไปแล้วสั่งมารยาการพูดและมารยาทการฟังสำหรับเด็กๆยากไหมเนี่ยไม่ยากเลยนะเรื่องนี้ไม่ยากเลยและตอนนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ